มื้อนี้สิมาบำรุงไคโตซานจ้า แล้วก็ EM นะคะพี่น้อง ไอ้พืชผักสวนครัวเฮาเนี่ยแหละ เฮาปลูกไว้ ข่า พริก บักเขือ บักกูด บักนาว อิหยังได้เบิดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นใส่หนึ่งฝาเด้อค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องใส่หลายจ้า หนึ่งฝาเด้อค่ะพี่น้อง อันไคโตซานนี่มันสิได้กินได้ทั้งสัตว์พร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีอันตรายอิหยังเด้อจ้ะ พืชผัก เฮ็ดให้ผักเขียวงาม สวย บำรุงใบ บำรุงต้น อันนี้ EM เด้อจ้า EM ก็หนึ่งฝาค่ะพี่น้อง อุ้ย โอเค คนๆ จักหน่อยกัน ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อเฮาพร้อม เฮาใส่ชุดหยังฉีดก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่แล้วก็แม่นสิเอามือคนก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้อง ปิดฝาจ้า เขย่าให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อนเนาะจ้า เอาค่ะ นี่เฮาสิฉีดเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิบำรุงข่าเด้อจ้า ฉีดไปเลย ฉีดบำดิน บำรุงดินพร้อมจ้ะ บำรุงดิน อันนี้ก็บำรุงใบเด้อจ้า โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาไปผักสวนครัวเฮา กะเพรา แล้วเอากะเพราก่อน มีกะเพรา ปลูกผักสวนครัวจ้า อันนี้กะเพราจ้ะ กะเพราก็หดได้เด้อค่ะพี่น้อง บำรุงดิน ปลูกอินทรีย์ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่ ปุ๋ยอันหยังก็บ่ได้ใส่ ปลูกไปเลย โอเค ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หอม หอมเฮาก็ปลูกได้ อันนี้นะ หน้าฝนอยู่เด้นี่ หอมเฮาก็ยังมีให้ได้กินอยู่ มะเขือค่ะ เพาะต้นกล้ามะเขือไว้จ้า พุ่นเด้อ ของกล้วยเฮาก็ฉีดได้เด้อค่ะพี่น้อง ฉีดใส่บำรุงต้นค่ะ เนี่ย หน่วย บำรุง บำรุงไปเลยค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่ง แล้วฉีดบักเขือเฮาปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ฉีดบำรุงก่อนนะจ้ะ เก็บจ้ะ บำรุงเขือ อันนี้ผักชีฝรั่งค่ะ ผักสวนครัวเฮาเด้อจ้า เฮาปลูกไว้ถ้ากินจ้า ผักสวนครัว อันนี้ตะไคร้นี่ก็เป็นราคาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เหลือกินก็ขายได้เด้อจ้า เฮาบำรุงให้มันสิได้กอใหญ่ๆ ค่ะ มันสิหัวใหญ่อวบขาวค่ะพี่น้อง นี่ได้โคนบักพร้าวเฮาเด้อค่ะพี่น้อง มะนาวก็ได้ ใช่ แต่ว่าต้นอยู่ตรงนี้ เนี่ย บักพร้าวเฮากำลังบำรุงตอนนี้นะคะ นี่บักพร้าว ต้นพู้นพู้น สิบำรุงบักพร้าวเด้อจ้า นี่ บำรุงผล เลย กำลังเป็นช่อ มันสิได้ติดค่ะ ติดหน่วย หน่วยบ่ร่วงบ่หล่น บำรุงโคนต้นไปนำเลย บักนาวมื้อนี้เฮาก็หดได้เด้อจ้า นี่ หดไปเลย ผักเฮาต่างๆ ที่เฮาปลูกไว้จ้ะ กำลังหน่วย โอ้ย กำลังออกดอก นี่ กำลังเป็นหน่วยน้อยค่ะพี่น้อง เลย ได้ค่ะ กล้วยเฮาปลูกมาค่ะ มา อันนี้บักนาวจ้ะ อู้ บักนาวเฮาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ปลูกได้ผักสวนครัวเฮาฉีดลงไปเลยจ้ะ โอ้ คุณแกบนชะอมชะเอม ได้ปะ ได้ปะล่ะ โอเคนะ อ้าว อันนี้ชะอมจ้า อม ผักสวนครัว มะกรูดค่ะ อ้าว มะกรูดนะคะ โอเค อันนี้มะกรูด อันนี้มะกรูดนะคะ เอาสองต้นค่ะ สวนครัวเฮาอยู่ในบ้านเนี่ยล่ะ โอ้ ใส่จังนะ โอ้ บัดนี้บ่มะพร้าว ดู มะพร้าว เอาทางนี้ก่อน ทางนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเคนะ โอเคนะ โอ้ ต้น